ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
สวัสดีครับ วันนี้ Thaicarp จะนำปลาคาร์ฟในฟาร์มของ Thaicarp ไปส่งประกวดที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์ม ขออนุญาตแจ้งข่าวครับ เพจเก่าของ Thaicarp ตอนนี้ได้หายไปแล้วนะครับ หลังจากที่โดนขโมยไปนะต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่ช่วยกัน report จนตอนนี้ตัวเพจนั้นได้ปลิวไปแล้ว แต่ว่าตัวเพจเก่าผมก็ไม่สามารถที่จะกู้กลับคืนมาได้นะครับ ตอนนี้ Thaicarp มีเพจใหม่ที่ชื่อว่า Thaicarp ปลาคาร์พนำเข้าญี่ปุ่น ที่เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ และในตอนนี้ Thaicarp ได้ username มาแล้วครับ facebook dot com slash thaicarpfishfarm เร็วๆนี้ Thaicarp จะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น ท่านใดสนใจปลานิไซสดใหม่ขึ้นจากบ่อดิน รวมไปถึงบรรยากาศต่างๆ ในฟาร์มที่ประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Thaicarp ด้วยนะครับ
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life in school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. Cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life.
มาถึงไทยนิปปอนแล้วครับปึ๊บ ปลาเราอยู่หลังรถเดี๋ยวรอเด็กๆมาขนไปลงที่สนามครับปลาเราเป็นปลา ปลาถุงครับ ในงานครั้งนี้จะมีปลาที่เป็นของไทยนิปปอนที่เป็นปลาใหญ่แล้วก็ของเราเป็นปลาโทไซมีปลานิไซกับปลาโทไซของเราเป็นปลาโทไซจะอยู่ในถุง ส่วนพวกปลานิไซจะประกวดแบบลงบ่อยาง บรรยากาศภายในงานครับ สวัสดีครับแม่เลี้ยง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมแข่งเลี้ยงนะคะวันนี้
เออ
สวัสดีกล้องยัง
เนี่ยอาจารย์ชัยครับรู้สึกไงบ้างครับ หิว
หนาวไหมหนาวไหม
เต้นเต้น
หนาวไหม
ไม่หนาว หนาวเหรอ
ทางนี้มี
เดี๋ยวฝากเฮียคอมเลี้ยงก่อนก็ได้ถ้าไม่มั่นใจ
ได้เลยกัดทีเดียว
ตัวนี้สวยนะ
ไม่ใช่เรื่องยากเนี่ย
ได้ครับพี่เสือ ตัวนี้เหรอ
ผมยังไม่เอาผมเอาไปตัวเดียว
ไม่เป็นไร
เดียว
โอ้
เอาไหม เอา
สี่สี่แล้ว
<laughs> ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวรางวัลมาซื้อแล้ว วันจัมโบ้รู้อย่างเดียวนะ อ้าวพี่น้องพี่
อ๋อสวัสดีครับเป็นไง
อ่านี่ไงได้คนซื้อแล้ว พี่น้อยได้วันที่แปดครับพี่
ไปไม่ได้ใช่ไหม
พี่น้อยได้วันที่แปด
เฮ้ยแล้วกินเจไปได้
บรรยากาศภายในงานครับตอนนี้มีปลาที่ขายอยู่หน้างานด้วยครับ
กลับมาต้องพากินข้าว
อ๋อไม่เป็นไร
แน่นอนปลาทั้งหมดคือปลาจาก Sakai fish farm
ข้าวไก่ก็
ส่วนปลาที่ประกวดนั้นอยู่ในงานในตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อ่ะเดินเข้าไปดูกันดีกว่า เห็นเขาว่ามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆปลาที่อยู่ในบ่อยางคือปลานิไซนะครับ โอ้ ปลาชุดนี้ทั้งหมดนั้นผมได้ไปเห็นตอนที่เป็นอยู่ในบ่อที่ Sakai นะครับตอนนั้น ก็ตัวนี้สวยนะ สวยนะ โอ้ตัวสังเกตปลากัด โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ
ก็นี่ดูจากเบอร์ยี่สิบหกได้เลยพี่
แล้วก็เดี๋ยวรอเขาเปิด ฝากล้องเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องที่เป็นปลา ปลาบ่อ เดี๋ยวเราไปดูปลาถุงกันดีกว่าเพราะว่าปลาปลาบ่อเราไม่ได้ไม่ได้ส่งนะครับ
โอซาก้าก็มีค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องได้นั่ง
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูปลาถุงนะครับ สวัสดีครับน้องแบงค์ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่มีตากล้องด้วย นี่ปลาเราครับ ปลาละปลา Thaicarp ตัวที่หนึ่ง แล้วก็จะมีโคกุ่นตัวหนึ่ง โอ้ ใหญ่เหมือนกันแฮะ โอ้ ตัวนี้เป้งเลย มาดูคู่แข่งของเรา ดูกันมาดูกัน นี่ทำอะไร กางเต็นท์
ของเสียได้แพ็คแพ็คอีกอะน้ำน้อย
เหรอมาพี่อุทัยแพ็คให้หน่อย
ได้ได้
ตัวของปู่ป่ะหรือว่าทั้งสองเลยเหรอ
สังเกตคอปุ๊บน้ำน้อยก็สังเกตแน่ลองดู
จัดจัดให้หน่อยแพ็คแพ็คก็ยัง
ยังยังเลยนะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้มาลองปลาก่อน ปลาเราเขาบอกน้ำน้อยแพ็กมา ปลาตัวไหนจะได้มาอยู่ในบ่อนี้นะครับ เดินเดินดูปลาตัวนี้สวยมากเลยครับ อาจจะเป็นตัวเต็งแล้วตัวนี้ ปลาพี่โอมหรือเปล่า โอ้โหตัวนั้นขาวจั๊วะ
โคปูตัวที่สองครับอยู่บ่อที่เก้าครับ K ศูนย์เก้าขีดศูนย์สองครับ
ตอนนี้คณะกรรมการนะครับกำลังทำการ ให้คะแนนปลาบ่อครับ <laughs> ดู
โคปูตัวที่สี่ครับอยู่บ่อ
โชวะตัวนี้นะตัวเบลอเลย มีปลาตัวผู้นะครับ
ศูนย์สี่ครับ
เดี๋ยวรอให้คณะกรรมการตัดสินเสร็จนะครับเดี๋ยวพาเดินดูปลาแต่ละบ่อ
โคฮากุตัวที่ห้าครับ K หนึ่งเก้าขีด ศูนย์ห้าครับบ่อสิบเก้าครับ โคฮากุตัวที่หกครับอยู่บ่อยี่สิบครับ ยี่สิบครับอันนี้ครับโคตัวที่หกครับ จากลำดับต่อไปครับ K หนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่ครับได้รางวัลที่สองครับ
ตอนนี้กำลังทำการตัดสินปลาโคกุอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มตัดสินซันเก้โอ้โห ซันเก้ตัวนี้ใหญ่มากเลย เห็นไหมครับปลา Sakai ปลาตัวผู้ก็ใหญ่ได้ครับ
เราหารางวัลที่สามสองรางวัลนะครับสำหรับโคกุนะครับลำดับที่หนึ่งครับ
ตัวนี้ขาวจั๊วเลยครับ
เป็นบ่อที่แปดครับซาเก้นะครับก็เป็นจัมโบ้นะครับ
โอ้โห เป็นไงครับปลาตัวผู้จาก Sakai fish farm ปลาในนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นตัวผู้ครับ เพราะว่าเป็นเป็นบ่อปลาตัวผู้ ที่ที่นำเข้ามานะครับเป็นแบบตัวผู้ โชว่าอ้วนปลากักเลยครับตัวผู้นะครับ ไม่ยอมออกมา ผู้นะครับ ตัวนี้โดดเก่งนะ จะผิวไบรท์มากเลยนะ นี่ปลาอยู่บ่อ chiller แล้วมั้งอย่างเงี้ย อืมปลาอยู่บ่อเย็น ดำดิ
ศูนย์สองค่ะ
โอ้
สุดท้ายนะคะ รหัส ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม นะคะ ขอแสดงความยินดีกับโคฮากุได้ grand champion ในวันนี้นะคะ รหัส เค ศูนย์เก้าศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดสิน Reserve Grand นะคะ โดยการเอา winner ของโคฮากุขึ้นมา
นี่วันนี้ ลูกค้าผมมาร่วมกิจกรรมด้วยครับ วันนี้เราจะเอาถ้วยกลับบ้านใช่ไหม อ่าเดี๋ยวรอดูปลาเล็กนะครับเพราะอันนี้ปลาใหญ่เราไม่มี
เดี๋ยวรอดูครับ
<laughs> รอดูครับ
ศูนย์สามครับเป็นบ่อที่หกนะครับ
บรรยากาศภายในงานครับ
บัวบุญนะครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าปลาที่ได้ grand champion งานไทยนิปปอน Skill Contest เป็นโคฮกุสี่ตอน จังหวะจากคนสวยงามมากครับเบนิชิโรจิสวยงามมากก็ต้องมอบให้กับเขาครับปลาตัวนี้เป็นปลาเพศผู้นะครับจาก Sakai fish farm ขนาดตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆและนี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของปลาจาก Sakai fish farm ถึงเป็นปลาตัวผู้ก็สามารถเลี้ยงให้โตและสวยงามได้ครับ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลังจะให้คะแนนปลาถุงแล้วครับ มาลุ้นกันว่าเราจะติดรางวัลอะไรบ้างไหม
โอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเรากำลังจะตัดสินรางวัลนะครับ เชียงปลาของงานเชียงใหม่ก้อยใบเอนะครับครั้งที่หกนะครับ โดยจะเริ่มจากหาจาก best โคฮากุนะครับ
ไม่รู้ไปยังแต่ไม่รู้ไปยังนะอืมเดี๋ยวกูตัดสินอ่ะ
ก็จะเริ่มหา best โคฮกุครับ
นี่เหรอผมก็มี
ของไทยครับมีโคกุตัวหนึ่งแล้วก็มีสันเก้ตัวหนึ่งนะครับ
นี่สามตัว
แต่ต้องใช้เจ็ดตัว
เอาเอาเอาหนึ่งสองสามก่อน
ดึงมาเจ็ดตัวเลย
เดี๋ยวเป็นแคนดิเดตเจ็ดตัวแต่ก็มา
โอเคครับเนี่ยขยับพนักงานขยับเลยครับ
เป็นเป็นรหัสไหนบ้างครับ K อ๋อโคกุศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
จะเข้าเป้าไหมปลาเรา
โคกุศูนย์ศูนย์สามนะครับนะครับ
ปลาเราเข้ารอบแรกแล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มตัดสินว่าใครจะได้เป็นเบส
ให้กรรมการยกมือ
อย่างน้อยก็ได้เข้ารอบแล้วอะ
เบสโคกุนะครับ
คนยกเอารู้มาใกล้กันเลยนะ
ขณะนี้คณะกรรมการกำลังดูปลาอย่างละเอียดนะครับสำหรับ best โคกุนะครับรหัสที่หนึ่งครับ เค ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับสามเสียงครับ เค ศูนย์หนึ่งหนึ่งได้เป็น best โคกุนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรางวัลที่สองนะครับรางวัลถัดมาคือ winner นะครับ
โอ้เจ๋าเลย
รางวัล winner นะครับ เค ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ เค ศูนย์ศูนย์สามครับสี่เสียงครับ เค ศูนย์ศูนย์สามได้ winner นะครับรางวัลที่สองนะครับรางวัลถัดมารางวัลที่สองมีสองตัวนะครับ ปลาตัวที่หนึ่งครับ เค ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ สองเสียงนะครับ เค ศูนย์ศูนย์สองครับ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ เค ศูนย์ศูนย์หกครับ เค ศูนย์หนึ่งสองนะครับ สามเสียงนะครับ เค ศูนย์หนึ่งสองได้รับรางวัลที่สองตัวที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่สองตัวที่สองครับ
ได้ไหม
อ๋อที่สองที่สองตัว สองสองตัวครับ เค ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ สี่สิบห้าเสียงนะครับ เค ศูนย์หนึ่งศูนย์ได้รับรางวัลที่สองไปนะครับ แล้วก็รางวัลที่สามจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ
ที่เหลือเป็น
เอ่อไล่ลำดับ
ตอนนี้หนึ่ง สองสาม
ขออนุญาตไล่ลำดับนะครับ ลำดับที่สามตัวที่หนึ่งนะครับ เค ศูนย์ศูนย์สองครับสี่เสียงนะครับ
สามทับหนึ่ง ทับหนึ่ง
ซันเก้ครับ รอบนี้เป็นรอบซันเก้อย่างน้อยก็ยังได้เข้ามาในรอบคัดเลือกครับ สุดท้ายเลย
ตัวนี้อยู่นี่แล้วครับตัวนี้เอาออก ตัวนี้ไม่ชอบเอาออก น้องครับอันนี้
ขออีกหนึ่งตัวนะครับรหัสศูนย์ศูนย์ห้านะครับ สามตัวที่หนึ่ง
อันนี้ก็ได้ไปก่อน
ได้ไปก่อน สาม สังเกตศูนย์ศูนย์สามครับ มีสองกับหนึ่งและหนึ่ง รบกวนแขกผู้ร่วมงานนะครับเข้ามาช่วยเลือก
ปลาเราครับนี่ได้ที่สาม
Popular Vote หน่อยนะครับ
แล้วก็ตัวโคฮกุ
โอเคค่ะพี่ไปเช็คอินค่ะ
โคฮกุเราก็ได้ที่สาม
สักครู่ค่ะเดี๋ยวให้น้องเขาแจก
และนี่ก็คือปลาที่ได้ grand champion นะครับของงานเอโคยนะครับโอ้ สวยสวยครับก็ต้องยอมให้เข้าไปครับ ขาวจั๊วะเลยแล้วก็ เบนี้กับซูมินะครับไม่ทับกันเลยครับ
ขอเชิญทีมงานแฟนคลับมอบรางวัลนะครับ
มีการแบ่งแยกกันแบบชัดเจนเลย เดี๋ยวรอปลาว่ายมาชัดๆแป๊บนึงข้างนอกเขากำลังมอบรางวัลกันอยู่นะครับ นี่แอบเข้ามาดูปลาก่อน
ต่อไปเป็นรางวัล Popular Popular Vote นะคะ ได้แก่โคอินเพปโตค่ะ
ปลาตัวนี้ตอนที่อยู่ในถุงผมก็เล็งไว้แล้วนะครับว่าเป็นปลาที่ มีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลใหญ่นะครับเป็นตัวเต็งก็ จริงๆแล้วครับเขาก็เป็นตัวที่ได้ grand champion เป็นปลาที่สวยสุดในงานของเอโคยในครั้งนี้ไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลตาเตโก
ส่วน Thaicarp เองก็ส่งเข้าร่วมงานสองตัวนะครับก็คือซันเก้หนึ่งตัว เป็นตัวนี้ครับ
บ้านบ่อปลาครับ
ได้ รางวัลที่สาม ได้ที่สามไปนะครับได้ แล้วก็มีโคกุอีกตัวหนึ่ง
พูดจารู้ที่จุด
ก็ได้ที่สามเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราเป็นฟาร์มปลานะครับบ่อเรามีจำจำนวนจำกัดเราไม่ได้มีการ แบ่งแยกปลาเลี้ยงนะครับก็คือปลาก็อยู่ในบ่อในฟาร์มแล้วก็กินอาหารจากอความาสเตอร์ เหมือนกับปลาทุกๆตัวที่อยู่ในฟาร์มของ Thaicarp ครับ แต่วันนี้
ต่อไปเป็นรางวัล
เจ้าของปลา
Reserve Grand Champion นะ
มาช่วยเชียร์ด้วยครับ แล้วก็ได้รับรางวัลกลับบ้านไปด้วย
ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่คุณอาร์มค่ะ วันนี้ส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะ
ใช่
แสดงความยินดีด้วยนะ
เฮ้ย
ขอแสดงความ
ครับ
นี่ลูกค้าเราซื้อปลาแล้วก็ได้รางวัลด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ยได้ตังค์กลับบ้านด้วยอ่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ในฟาร์มด้วยค่ะและลูกค้าค่ะ และโคกุรางวัลที่สามได้แก่คุณแมนค่ะ
เนี่ยบอสดูดิลูกค้าผมรับปลากลับบ้านด้วยพร้อมเลย
กวาดไปทั้งสองรางวัลเลยนะคะที่สามโคฮากุค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอ้ได้รางวัลกลับบ้านด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับบ้านของปลา
ในงานนี้นะครับมีลูกค้าของ Thaicarp ซื้อตัวโคกุไปได้เข้ามาร่วมงาน ซึ่งทั้งตัวผมและตัวลูกค้าได้มีโอกาสร่วมลุ้นผลการประกวดไปด้วยกันครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ลูกค้าของผมที่มาร่วมงานในวันนี้ เป็นท่านที่เลี้ยงปลามากมายหลายปี อาจจะเป็น สิบ ปีครับ แต่ว่าลูกค้าไม่เคยเลี้ยงปลาจาก Sakai Fish Farm เลย สำหรับปลาตัวนี้รวมไปถึงปลาตัวอื่นๆในล็อตนี้นะครับ ลูกค้าได้มาดูปลาที่ฟาร์ม Thaicarp ซึ่งปลาตัวนี้จะเป็นปลาจาก Sakai Fish Farm ล็อตแรกที่ลูกค้าจะได้เลี้ยง ต้องขอขอบคุณลูกค้าสำหรับการไว้วางใจในครั้งนี้ครับ และผมเชื่อได้ว่าต้องมีพี่ๆน้องๆหลายท่านที่ยังไม่เคยเลี้ยงปลาจาก Sakai Fish Farm ลองเปิดใจนะครับ เข้ามาลองเลี้ยงปลาจาก Sakai ดู แล้วจะรู้ว่าทำไม Sakai Fish Farm ถึงเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟอันดับหนึ่งของโลก อย่าเพิ่งตกใจกับคำว่าระดับโลกครับ ที่ Thaicarp มีปลาจาก Sakai Fish Farm ตั้งแต่แบบเกรดเริ่มต้น เกรดกลางๆ ไปจนถึงเกรด high ให้ท่านเลือกสรรตามความต้องการตามงบประมาณที่ท่านต้องการครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันที่ฟาร์ม แล้วมาเจอกันที่ฟาร์ม
ได้ได้ เดี๋ยวปลาเข้าอาจจะไปดูอีกที
ขอบคุณมากเลยครับ ครับครับเจอกันครับ เจอกัน เจอกัน เสร็จสิ้นงานลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องขอขอบคุณทั้งทางคุณเคนไทยนิปปอนฟิชฟาร์ม เอโคยแล้วก็พี่ๆน้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมงานกิจกรรมในครั้งนี้ หวังว่าในครั้งหน้าพวกเราจะได้มาร่วมสนุกกันใหม่ แล้วเจอกันในงานต่อไปนะครับ เช่นเคยครับ หลังจากเสร็จงานพวกเรา the gang ก็ออกไปรับประทานอาหารกัน ซึ่งในวันนี้ผมมีโอกาสเป็นบุญตูดได้นั่งรถเบนซ์ของคุณอาไพศาล เป็นบุญตูดมากๆครับ วันนี้ได้นั่งรถเบนซ์ไปทานหมูกระทะ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.